ฮ่าฮ่าหนึ่งนาทีนี้ไปคุณจะต้องตกใจกับการแต่งตัวของดิฉันแน่ๆ รอดูเลย ดิฉันใส่เสื้อลายสก๊อตจาก Uniqlo นะคะ แล้วก็กางเกงบอลลูนตัวนี้นะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ ซึ่งมันกลับมาฮิตอีก และดิฉันก็ยังคงเก็บไว้ และดิฉันยังใส่ได้ นั่นหมายความว่าดิฉันตัวเท่าเมื่อ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วนั่นเอง <laughs> ดิฉันใส่ถุงเท้าสีแดงและรองเท้าสีแดงค่ะ ดิฉันหยิบแว่นขึ้นมาใส่ ดิฉันใส่นาฬิกาสีดำค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ดิฉันถือกระเป๋าสีเหลืองค่ะ <laughs> หัวเราะทำไมวะ เออ ก็หัวเราะแหละ นี่ไง นี่ก็ได้หนึ่งลุคสำหรับดิฉันแล้ว รองเท้าสีแดงกับถุงเท้าสีแดง น่ารักดี ชอบ เอาไปใส่ดู จริง ลองดู เชื่อดิ ใส่ได้ ไม่แปลก เชื่อ เชื่อเหอะ นะ ใส่เถอะนะ เสื้อลายสก๊อตบน สก๊อตล่าง รองเท้าแดงกับถุงเท้าแดง ไง โคตรคูล ก่อนจะมาลุคที่ทุกคนต้องตกใจตามที่ดิฉันเกริ่นไว้ข้างต้น คุณอย่าลืมนะคะ กดคอมเมนต์ กด repost กด save กดแชร์ ให้เราด้วย อย่าลืมกดใจด้วยล่ะ ไม่มีอะไรต้องน่าตกใจหรอกค่ะกับถุงเท้าสีแดง เพียงแค่คุณใส่เสื้อลายสก๊อต สีทุนทุนตุนตุน แล้วก็กางเกงสีเขียวขี้ม้า และคุณก็ใส่รองเท้าสีเงิน และถุงเท้าสีแดง และถือกระเป๋าสีเหลือง แค่นี้ค่ะ ไม่มีอะไรน่าแปลกใจเลย ดิฉันก็หลอกล่อให้คุณดูคลิปดิฉันจนจบไปอย่างนั้นเองแหละ ใช่ไหมล่ะ ถ้าใครดูจบแล้วน่ะ ก็เอาไปทำตามได้ ลุคนี้เชื่อเถอะ ใส่ไปไหนไม่อายใครแน่นอน ไม่ต้องกลัว ส่วนตัวคิดว่ามันมีความนิปปอนนิดๆ มันมีความเป็นแม่บ้านญี่ปุ่นน่ารักดี เอาไปลองทำตามกันดูนะคะ